คำแรกที่แลนเซอร์เอ่ยจากปากทำให้ฮันดี้ต้องผงะไป เจ้าเป็นคนฆ่าซาโก้ใช่หรือไม่ซาโก้คือใครผมไม่เข้าใจคำถามของท่านผู้ครองแคว้น ผู้หญิงเสแสร้งเถอะเรารู้วิธีการตรวจสอบแคว้นเจ้าอย่ามาหลอกลวงกันดีกว่า แลนเซอร์หันกลับมาดวงตาคู่แดงจับจ้องฮันดี้ชายแห่งเผ่าพันธุ์จุติเอ๋ย เจ้ากล้ามาเขียนได้ทำเรื่องแบบนี้เป็นอย่างที่คิดแลนเซอร์ได้ค้นพบที่มาที่ไปของเผ่ามนุษย์แล้ว เผ่าพันธุ์มนุษย์ไม่ได้มาจากอาณาจักรมังกรโลกาหรือแม้แต่ในอาณาจักรใดๆ ผมรู้อยู่แล้วว่าเผ่ามนุษย์คือเผ่าจุติจากอาณาจักรใหม่ ฮันดี้เป็นนักฆ่าฝูงมนุษย์ในมือแน่นพยายามทำสีหน้าให้ไม่เปลี่ยนแปลง ในใจเขากังวลโอกาสที่จะชนะอย่างเรียบเงียบแต่คำตอบดูเหมือนเกมน้อยกว่า20%แลนเซอร์แข็งแกร่งเกินไปอีกฝ่ายมันไม่มีสิทธิ์ที่ยังสืบทอดท่าน สีหน้าของ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปตัวที่ 2 ของการผ่านด่าน 30 คลื่นของซอมบี้ในอีเวนต์ 24 ชั่วโมงนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับในคลิปนี้แค่เปลี่ยนอาวุธจากในคลิปตัวแรกเป็นปืนกลในคลิปตัวนี้จะเป็นปืน
เรื่องกองทัพ
snipe เข้ามาแทนที่เท่านั้นเองที่เหลือก็เหมือนกันปืนพ่นไฟ ปืน snipe แล้วก็ปืนระเบิดนะครับ
เคยเป็นขุนนางและแห่งโซท่านโมราทางดินแดนของมนุษย์แถลงเพียง ซามูเอลเคยกล่าวว่าใครสามารถแดนนกหวีดทองแดงนี้
เริ่มยิงไม่เข้าละ
เขาสามารถใช้มันเป็นสัญลักษณ์แนะนำและเข้าร่วมกับพันธมิตรแถลงเพียงได้ ร่วมมือกันต่อต้านมังกรคลั่งเพชรกล้าอ้างอิงจากคำบอกเล่าของซามูเอล
เอ้าพังไม่ทันมอง
ยังคงมีอิทธิพลในอาณาจักรมังกรโลกาทว่าตั้งแต่เข้าสู่อาณาจักรมังกรโลกา ฮันดี้ไม่เคยได้ข่าวคราวเรื่องนี้อีกเลยทั้งที่ถูกลืมมันไปแล้วด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้ผู้ครองแคว้นเผ่าออกกลับสังเกตเห็นคาดเดาได้เลย แต่ที่เป็นที่ที่ชัดๆต้องบอกว่าส่วนหนึ่งของเมืองฟ้าเดียวดาย คนไปถือแค่เป็นสมาชิกของพันธมิตรแนเตอร์ตอบว่าแม้พันธมิตรของเราจะกระจัดกระจาย แต่ก็มีทั้งผู้ต่อสู้ทั้งเก้าแคว้นบางตนเป็นขุนนางเล็ก บางตนเป็นขุนนางใหญ่และบางตนเป็นเผ่าเร่ร่อนแต่พวกเรามีเป้าหมายตรงกัน นั่นคือโค่นราชามังกรคลั่งในกรณีนี้เท่ากับว่าเมืองฟ้าเดียวดายกับเมืองทะเลทรายดูเหมือนจะเป็นที่พอสมควรกันแล้ว สมองฮันดี้สั่นเร็วอีกครั้งหนึ่งวิเคราะห์ความจริงในคำพูดของแลนเซอร์ อีกครั้งหนึ่งเริ่มคิดถึงความเป็นไปได้ในการสร้างพันธมิตรกับเมืองฟ้าเดียวดายคือถ้าผู้ครองแคว้นกับผมจะไม่ใช่ศัตรูกันคิดล้มล้างเพชรกล้าเหมือนกันและเผ่าจุติเช่นพวกเราเป็นขุมพลังที่ขาดไม่ได้ถ้าแม้แต่ผู้ครองแคว้นเดียวดายก็มาเป็นพันธมิตรของเขาเท่านั้นแล้วเรื่องสิ่งที่ต้องพูดถึงอย่างน้อยในอาณาเดียวดายแห่งนี้สถานการณ์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ปลอดภัยมากสามารถขยับแข้งขยับขามุ่งมั่นไปกับการพัฒนาได้อย่างสมบูรณ์สามารถทำอะไรอะไรหลายอย่างได้โดยไม่ต้องลังเล ตอนที่ 466 ผู้ครองแคว้นผู้ร่วมแก๊งไปหนึ่งเพราะเมืองฟ้าเดียวดายแข็งแกร่งมาก ต่อให้เมืองทางทะเลทรายจะพัฒนาอย่างรวดเร็วแต่ก็ยังยากที่จะต่อกร ไม่มีความหวังที่จะเอาชนะได้ในห้วง2-3 เดือนนี้ในทางกลับกัน ฮันดี้ยังไม่มีแรงจูงใจถึงขนาดที่ยึดครองตำแหน่งผู้ครองแคว้นในตอนนี้ จะยึดเมืองฟ้าเดียวดายได้หรือไม่นั่นไม่สำคัญสำหรับเขา เมืองฟ้าเดียวดายเป็นเมืองที่ดีที่สุดในแคว้นเดียวดายก็จริง แต่สุดท้ายมันก็แค่น้ำดินแดนในโลกวิญญาณอันอันตราย สุดท้ายแตกต่างกันแค่อาณาเขตและจำนวนทรัพยากรที่ครอบครองเบื้องหลังฮันดี้คือโลกมนุษย์ที่มีประชากรนับพันล้านคน ดินแดนของเมืองเมืองหนึ่งเป็นแค่ที่มังกรเหนือใครแต่ต้องมาเข้ากับผู้ครองแคว้น เวลานี้มันเร็วเกินไปไม่ถูกเห็นเพียงต่อฮันดี้นั้นเรื่องนั้นทำให้มังกรครามได้รับความสนใจจากเมืองมังกรตั้งแต่เนิ่นๆเมื่อราชามังกรคลั่งเห็นถึงวี่แววของภัยคุกคามเรื่องอุปนิสัยของมัน ย่อมเกิดความโจมตีอย่างแน่นอนราชามังกรคลั่งคือราชาที่แท้จริงของอาณาจักรมังกรโลกา พลังรบของมันไม่ใช่สิ่งที่ราชาคนอื่นเคยถึงแค่จะเทียบได ได้ เธอเหมือนกำลังที่ปกครองอาณาจักรมังกรโลกาอย่างแท้จริงหากขัดแย้งกันก่อนเวลาอันควรย่อมไม่ดีและไม่มีประโยชน์ต่อทั้งที่ และอื่นๆทั้งเก้าความต่างเป็นผู้ครองแคว้นตราบใดที่มีกองทัพเพียงพอ ทั้งที่จะเป็นผู้ครองแคว้นของแคว้นไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องมุ่งเน้นไปที่แคว้นเดียวดายแห่งนี้ และด้วยเหตุผลเดียวกันทำให้คำว่าถ้าร่วมมือกับเมืองฟ้าเดียวดายโดยไม่ต้องผู้คนไปร่วมมือ ทางหนึ่งจะได้ใช้นโยบายของเมืองแคว้นทะเลทรายซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้ากัน อีกทางหนึ่งที่เขาไม่ต้องการยึดเมืองฟ้าเดียวดายนั่นเพราะแม้เมืองฟ้าเดียวดายจะมีเมืองในอาณาเขตของตนกว่า 50 เมืองแต่สุดท้ายแล้วไม่ได้กำไรอะไรมากขนาดนั้นเพราะผู้ครองแคว้นเองก็ต้องจ่ายภาษีเช่นกัน และส่วนใหญ่กระจายการขับไปเมืองที่อื่นหากเมืองจะยังมังกรสร้างอยู่ดี ถูกต้องไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหนก็ต้องจ่ายภาษีทั้งนั้นนี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้การดำรงต้องเอาเปรียบขุนนางมดอย่างโหดร้าย ในฐานะขุนนางใหญ่เขาต้องจ่ายค่าคุ้มครองแก่ราชาจึงจะได้รับการยอมรับเล็กๆน้อยๆจากราชา พาณิชย์เมืองจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเอารัดเอาเปรียบผู้ใต้บังคับบัญชา อย่าว่าแต่ขุนนางใหญ่เลยขนาดตำแหน่งผู้ครองแคว้นเองก็ไม่น่ากลัวเช่นกัน พวกเขาไม่อาจเพิกเฉยไม่จ่ายภาษีได้เนื่องจากราชามังกรสร้างมาของแม่ทัพมังกรใต้บัญชา และแต่ละคนมีพลังรบเหนือกว่าผู้ครองแคว้นหน้าที่ของแม่ทัพมังกรคืออะไร ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าการตรวจตราแคว้นทั้งราบจับกุมและกำจัดผู้เลี่ยงภาษี เอนก้าได้ฝึกฝนกองกำลังและผู้ใต้บังคับบัญชามามากว่า100 ปี จนตอนนี้ไม่มีขุนนางคนใดสามารถต่อกรกับพวกมันได้แต่หากร่วมมือกับทั้งที่ ร่วมมือกับเผ่ามนุษย์ทรัพยากรจำนวนมหาศาลที่สะสมไว้ในเมืองฟ้าเดียวดาย จึงได้รับการหมุนเวียนและเพิ่มมูลค่านี่ไม่เพียงแต่สร้างผลประโยชน์แก่เผ่ามนุษย์อย่างมากเท่านั้น แต่ยังทำให้เมืองฟ้าเดียวดายใหญ่มากขึ้นและก็ไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธ เพียงแต่ว่านาเตอร์ยังไม่ต้องการใหญ่ขึ้นในทันทีอย่างไรก็ตาม การที่ลำลองที่สามารถสังหารราชาปีศาจทรายสี่ธาตุได้มันทำให้นาเตอร์รู้สึกว่าเผ่ามนุษย์แก่กล้าพอ ไม่จำเป็นต้องทำการตรวจสอบอะไรไปมากกว่านี้ข้าเฝ้าสังเกตเจ้ามานานแล้ว ในฐานะเผ่าโปรตุเกสที่เติบโตได้อย่างรวดเร็วตอนที่เจ้าอาจเป็นกองกำลังเดียวที่สามารถต่อกรกับมังกรสร้างมังกรได้ โดยที่เจ้ามีสัญลักษณ์แนะนำจากชาวโลมาอยู่ข้าก็สามารถพาเจ้าเข้าร่วมพันธมิตรได้อย่างเป็นทางการ สามารถส่งเสริมความร่วมมือระหว่างเมืองฟ้าเดียวดายกับเมืองแคว้นทะเลทรายได้ทุกด้าน แต่ข้ามีเงื่อนไขทั้งที่เอ่ยถามเงื่อนไขอะไรนาเตอร์กล่าวว่า ข้อแรกเผ่ามนุษย์ต้องรับรองสถานะและอิทธิพลของข้าในเมืองฟ้าเดียวดายอย่างถาวรโดยไม่มีข้อแม้ ให้ความมั่นว่าเมืองฟ้าเดียวดายจะเป็นเมืองพิเศษของเหล่าออร์คตราบนานเท่านาน เป็นเรื่องปกติที่เป็นที่เงื่อนไขนี้นาเตอร์กังวลเพียงว่าหลังจากที่เผ่าพันธุ์มนุษย์แข็งแกร่งขึ้น พวกเขาจะขับไล่นาเตอร์ออกจากอำนาจและเข้าแทนที่เสียเอง ผู้คนต่างมีความเห็นแก่ตัวกระทั่งนาเตอร์ก็ไม่มีข้อยกเว้น เขาไม่ต้องการสูญเสียเมืองฟ้าเดียวดายไปอย่างน้อยเมืองนั้นต้องได้รับการปกป้อง แม้เมืองอื่นข้างนอกจากนาเตอร์จะตายหรือต้องออกจากอาณาจักรมังกรโลกา ผู้สืบทอดเมืองฟ้าเดียวดายจะต้องเป็นเผ่าออร์คเท่านั้น นี่คือการรับประกันว่านาเตอร์จะสามารถเป็นที่พักพิงให้แก่เหล่าสหายของเขาในอาณาจักรมังกรโลกา ทั้งที่กล่าวว่าเรื่องนั้นไม่มีปัญหานาเตอร์พูดต่อ อย่างที่สองข้าขอเข้าร่วมองค์กรที่เจ้าก่อตั้งขึ้นและกลายเป็นสมาชิกใหม่ขององค์กรนับแต่นี้ไปเพลิดเพลินไปกับสิทธิพิเศษที่สมาชิกหลักควรมีนับแต่นี้จนอนาคตนี่ค่อนข้างฟังดูแปลกเล็กน้อยทำให้นึกไม่ถึงว่านาเตอร์จะยอมรับข้อเสนอเช่นนี้
ไม่ผ่าน wave 32ทีได้ประมาณเนี้ยเพราะว่าความแรงของปืนมันไม่ผ่านนะ พยายามยิงเพื่อ ลดเลือดก่อนที่มันจะเข้ามาถึงแล้วก็ หรืออาจจะต้องเปลี่ยนอาวุธก็แล้วแต่เพื่อนจะพิจารณาเอานะครับแต่ว่าแค่ wave 30ก็เพื่อเอาผ่าน quest อย่างที่ผมบอกนะมันจะมี quest ที่ ต้องมี wave ตัวนี้นะครับ24อีเวนต์24ชั่วโมงตัวนี้ต้องผ่าน wave 30ขึ้นไปถึงจะผ่านอีเวนต์ตัวนั้น1ตัวนะครับ แล้วก็ปืนก็ลองให้ดูแล้วนะครับ
ทั้งหมดที่นำเข้าและนำออกจะถูกควบ คนบนเรือฟ้าเดียวดาย ขอแค่เอ่ยปากสมบัติของทั้งแดนเหนือสามารถทำการค้าขายได้ แนเตอร์พอจะรู้ห้องทางค้าขาย
ก็มีปืนระเบิด อันนี้ผมเรียกปืนระเบิดนะครับ แล้วก็
ว่าได้
<coughs> snipe แล้วก็ปืนไฟ
ก็สามารถเก็งกำไร
ความจริงปืนไฟนี่มันไม่แรงอะไรเลยนะแต่ที่ผมมีนะของผมนะ
ไม่มี ได้ขนาด
แต่เป็นของคนอื่นหรือเป็นของที่เขาเติมกันเป็นเรื่องนะ อันนี้เป็นสายฟรี
แต่ผมก็มีเงื่อนไข
แต่ว่ามันจะมีโปรโมชั่นนะครับในการที่มันจะลดความเร็วเนี่ยผมก็ชอบ
ทะเลทราย ราวกับ
แล้วก็จะว่ามันไม่แรงมันก็แรงอยู่
พยักหน้า
แต่ว่าเราต้องกะใช้ดีๆ เพราะว่ามันมีแค่10นัดใน1ปืนตัวนี้นะ มีแค่10นัดนะครับ
แล้ว
แม้ความแรงมันก็จะโอเค แต่ว่ามันก็แทบจะเผาไม่ตายนะ ใน wave ประมาณ 28 29 30เนี่ยเลือดเยอะแล้วยิงแทบไม่ตายแล้ว แต่ว่าถ้าเอาไปเผาด้วย แล้วก็ยิงลูกระเบิดเข้าไปเสริมด้วย มันก็พอจะตู้ไปได้ที่จะผ่าน wave 30 นะครับ หรือใครคิดวิธีอื่นสำหรับสายฟรีก็ลองพิจารณาเอา แต่ว่าความแรงของปืนก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ถ้าเป็นปืนระเบิดก็น่าจะประมาณ 5 ดาว up นะครับ หรือถ้าไม่มีสีทองก็เสียสีม่วงเป็น 6 ดาวขึ้นไปมันก็จะได้ความแรงน่าจะใกล้เคียงกันประมาณ 8,000 อะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็เป็น sniper snipe ก็จะมีให้เลือกหลายแบบนะครับ เป็น snipe <coughs> ที่คูณ 2 คูณ 3 คูณ 6 แล้วแต่ว่าเราจะได้อะไร ผมคิดว่ามันใช้ได้เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าอัตราการยิงมันต่างกันเท่านั้นเองนะครับ ปืนส่วนใหญ่ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน อาจจะมีบางอันที่มันก็ขี้เหร่มาก ยิงก็ช้า reload ก็ช้าอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าอยู่ที่ดวงเราด้วยว่าสายฟรีเราจะเปิดได้ทองหรือเปล่านะ เราไม่สามารถเลือกได้นะครับ ในคลิปแรกถ้าผมจำไม่ผิดผมใช้ตัวนี้เข้าไปเสริมนะครับ ตัวนี้เข้าไปแทนปืน snipe นะครับ แล้วก็ใช้ปืน อื่นเหมือนเดิมนะครับ ก็ผ่านเหมือนกันก็แล้วแต่ว่าเราจะมีอะไรก็ลองเลือกเอา แต่ว่าความแรงครับของปืนในระดับก็ต้องประมาณนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นปืนทองนะ ปืนม่วงก็ได้ แต่ว่าต้องดูด้วยความแรงมันประมาณไหน เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับใน wave ที่ 28 29 30 ขึ้นไปเนี่ยมันเลือดเยอะ ถ้าปืนมันความแรงมันไม่ถึงมันก็ไม่สามารถที่จะทน wave ที่ซอมบี้มันคืบคลานเข้ามาได้นะครับ มันยิงไม่ทันมันก็จะไม่ผ่าน wave นะครับโอเคครับ อันนี้เป็นคลิปตัวที่2สำหรับ ปืนอีก แบบหนึ่งก็คือเอาปืน snipe เข้ามาแทนปืนกล ในคลิปแรกใช้ปืนกลนะ ไม่มีอะไรพิเศษครับ แค่อยากถ่ายไว้เพื่อเป็นทางเลือกนะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปเล่นๆติดช่องนะครับ ถ้ามันไร้สาระยังไงผมต้องขออภัยด้วยสำหรับคนที่อยากได้คลิปดีๆ สาระดีๆ แนะนำช่องอื่นนะครับ ผมก็มีได้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ของท่านหนึ่งในสี่ขุนนางใหญ่ ขุนนางเมือง